มาดูหม้อข้าว นี่มาดูหม้อข้าวกับพี่น้องเห็นบ่มาดูหม้อข้าวว่าสุกหรือยัง นะคะ ต้องตากผ้าค่ะพี่น้องนี่ เห็นบ่ค่ะ ตากผ้าค่ะพี่น้อง ตากผ้านะคะถุงเท้าเด็ก อันนี้ก็เก็บไปค่ะพี่น้อง เห็นไหมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เรามีหน้าที่เนาะตื่นเช้ามาเขาก็ต้อง นี่พี่น้องนี่ เก็บที่นอนนะคะพี่น้อง ที่นอนนะคะพี่น้อง นี่ เห็นไหมคะพี่น้อง เก็บที่นอนเนาะ เก็บที่นอนตื่นเช้ามาก็เป็นประจำนะคะพี่น้องเนอะ ของยายเนี่ยก็ปัด ของยายด่วนเนาะหน้าที่ของยายด่วนเนาะเก็บที่นอนจ้ะหนาวเหมือนต้องเรียบร้อยไป อีกนาทีที่สองเลยค่ะพี่น้อง นาทีที่สอง ก็ออกมาข้างนอกค่ะพี่น้อง ออกมาข้างนอก เก็บที่นอนเนาะ เก็บที่นอนตื่นเช้ามาก็เป็นประจำนะคะพี่น้องเนอะ นี่หน้าที่ของยายด่วนกับ ขั้นแรก ก็เก็บที่นอนค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เก็บที่นอนจ้ะ ถุงเท้าเด็ก อันนี้ก็เก็บไปค่ะพี่น้อง เห็นไหมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เรามีหน้าที่เนาะตื่นเช้ามาเขาก็ต้อง ปัดกวาดห้อง ให้มันสะอาดแน่นะคะพี่น้องเนาะ ก็สินาเบิ้งนะคะพี่น้องจะสินาเบิ้งหนาส้มเนาะนี่ มาดูหม้อข้าว นี่มาดูหม้อข้าวกับพี่น้องเห็นบ่มาดูหม้อข้าว ว่าสุกหรือยัง นะคะ ของยายเนี่ยก็ปัด นี่หน้าที่ของยายด่วนกับ ขั้นแรก ก็เก็บที่นอนค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เก็บที่นอนจ้ะ ถ้วยค่ะพี่น้องนี่ ยายด่วนก็ต้องมาล้างถ้วยล้างจานนะคะพี่น้อง นี่ก็ล้างถ้วยล้างจาน หน้าที่ที่สามต้องเรียบร้อยไป อีกนาทีที่สองเลยค่ะพี่น้อง หน้าที่ที่สอง ก็ออกมาข้างนอกค่ะพี่น้อง ออกมาข้างนอก เห็นไหมคะทุกคนหน้าที่ของยายด่วนก็ไม่ธรรมดานะคะทุกคน และหน้าที่ที่สาม ก็ต้องมาล้างถ้วยเรานอนเขาแล้วเราก็ต้องเก็บที่นอนนะคะทุกคนเนาะ ก็เก็บที่นอนดีๆค่ะทุกคน ต้องตากผ้าค่ะพี่น้อง นี่ เห็นไหมคะ ตากผ้าค่ะพี่น้อง ตากผ้านะคะนี่หน้าที่ของยายดวนกะ ขั้นแรก ก็เก็บที่นอนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เก็บที่นอนจ้ะ ต้องตากผ้าค่ะพี่น้อง นี่ เห็นไหมคะ ตากผ้าค่ะพี่น้อง ตากผ้านะคะ มาเบิง นี่มาดูหม้อข้าวนี่ค่ะ พี่น้องก็กวาดบ้านกวาดช่องนี่แหละค่ะ เห็นบ่ ก็บ่แม่นว่าเฮาก็สิตั้งต่อเล่นแต่โทรศัพท์อย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้อง ตื่นเช้ามายายดวนก็ มีหน้าที่ก็ต้องนี่แหละค่ะ ก็ทำความสะอาด ปัดกวาดของเนาะค่ะ นี่ มาดูหม้อข้าว นี่มาดูหม้อข้าวค่ะพี่น้องเห็นบ่มาดูหม้อข้าวว่าสุกหรือยัง นะคะ เห็นไหมคะทุกคนหน้าที่ของยายดวนก็ไม่ธรรมดานะคะทุกคน และหน้าที่ที่สาม ก็ต้องมาล้างถ้วย เห็นไหมคะทุกคนหน้าที่ของยายดวนก็ไม่ธรรมดานะคะทุกคน และหน้าที่ที่สาม ก็ต้องมาล้างถ้วยถุงเท้าเด็ก อันนี้ก็เก็บไปค่ะพี่น้อง เห็นไหมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เรามีหน้าที่เนาะตื่นเช้ามาเขาก็ต้อง นี่เพื่อนค่ะพี่น้อง แล้วก็จัดเรียงให้ระเบียบเรียบร้อย มีของอะไรก็เก็บไป อันนี้ เรานอนเขาแล้วเราก็ต้องเก็บที่นอนนะคะทุกคนเนาะ ก็เก็บที่นอนดีๆค่ะทุกคน นี่หน้าที่ของยายดวนกะ ขั้นแรก ก็เก็บที่นอนค่ะพี่น้องนะคะ เก็บที่นอนจ้ะ มาเบิง นี่มาดูหม้อข้าวนี่ค่ะ พี่น้องก็กวาดบ้านกวาดช่องนี่แหละค่ะ เห็นบ่ ก็บ่แม่นว่าเฮาก็สิตั้งต่อเล่นแต่โทรศัพท์อย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เรานอนเขาแล้วเราก็ต้องเก็บที่นอนนะคะทุกคนเนาะ ก็เก็บที่นอนดีๆค่ะทุกคน นี่ มาดูหม้อข้าว นี่มาดูหม้อข้าวค่ะพี่น้องเห็นบ่มาดูหม้อข้าวว่าสุกหรือยัง นะคะ เรานอนเขาแล้วเราก็ต้องเก็บที่นอนนะคะทุกคนเนาะ ก็เก็บที่นอนดีๆค่ะทุกคน เก็บที่นอนนะคะพี่น้อง หมอนนะคะพี่น้อง นี่ เห็นไหมคะพี่น้อง ถ้วยค่ะพี่น้องนี่ ยายรวนก็ต้องมาล้างถ้วยล้างจานนะคะพี่น้อง นี่ก็ล้างถ้วยล้างจาน หน้าที่ที่สาม ถุงเท้าเด็ก อันนี้ก็เก็บไปค่ะพี่น้อง เห็นไหมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เรามีหน้าที่เนาะตื่นเช้ามาเขาก็ต้อง ผ้านะคะ ทุกคนเนาะเราต้องตากผ้าทุกวันยายดวนก็จะทำเป็นประจำแบบนี้ค่ะ นี่แหละค่ะที่คนที่ไม่เคยเห็นหน้าที่ของ ตื่นเช้ามายายดวนก็ มีหน้าที่ก็ต้องนี่แหละค่ะ ก็ทำความสะอาด ปัดกวาดของเนาะค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เนาะ เอา ตื่นเช้ามาเด้อค่ะพี่น้องมาหน้าที่ของยายดวนเด้อบานเด้อ ต้องตากผ้าค่ะพี่น้องนี่ เห็นไหมคะ ตากผ้าค่ะพี่น้อง ตากผ้านะคะ เก็บของด้วยบาน กวาดบ้านค่ะพี่น้องกวาดบ้าน ตื่นเช้ามาค่ะ เรานอนเขาแล้วเราก็ต้องเก็บที่นอนนะคะทุกคนเนาะ ก็เก็บที่นอนดีๆค่ะทุกคน เรียบร้อยพี่น้องปัดกวาดห้อง ให้มันสะอาดแน่นะคะพี่น้องเนาะ ก็สินาเบิ้งนะคะพี่น้องจะสินาเบิ้งหนาส้มเนาะข้าวนะคะ ทุกคนนะ โอเคนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ ถ้วยค่ะพี่น้องนี่ ยายรวนก็ต้องมาล้างถ้วยล้างจานนะคะพี่น้อง นี่ก็ล้างถ้วยล้างจาน หน้าที่ที่สาม เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง เก็บที่นอนเนาะ เก็บที่นอนตื่นเช้ามาก็เป็นประจำนะคะพี่น้องเนอะ เรียบร้อยพี่น้องเนี่ย สอง ปัดกวาดห้อง ให้มันสะอาดแน่นะคะพี่น้องเนาะ ก็สินาเบิ้งนะคะพี่น้องจะสินาเบิ้งหนาส้มเนาะถุงเท้าเด็ก อันนี้ก็เก็บไปค่ะพี่น้อง เห็นไหมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เรามีหน้าที่เนาะตื่นเช้ามาเขาก็ต้อง นี่นะคะพี่น้อง แล้วก็จัดเรียงให้ละเอียดเรียบร้อย ของอะไรก็เก็บไป อันนี้ ตื่นเช้ามายายเดือนก็ มีหน้าที่ก็ต้องนี่แหละค่ะ ก็ทำความสะอาด ปัดกวาดของเนาะค่ะ พี่น้องก็กวาดบ้านกวาดช่องนี่แหละค่ะ เห็นบ่ แต่ว่ามัน บ่แม่นว่าเฮาก็สิตั้งโต๊ะเล่นแต่โทรศัพท์อย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้อง
นี่ มาดูหม้อข้าว นี่มาดูหม้อข้าวค่ะพี่น้องเห็นบ่มาดูหม้อข้าวว่าสุกหรือยัง นะคะ
ถุงเท้าเด็ก อันนี้ก็เก็บไปค่ะพี่น้อง เห็นไหมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เรามีหน้าที่เนาะตื่นเช้ามาเฮาก็ต้อง นี่เพื่อนค่ะพี่น้อง แล้วก็จัดเรียงให้ละเอียดเรียบร้อย ของอะไรก็เก็บไป อันนี้พี่น้องก็กวาดบ้านกวาดช่องนี่แหละค่ะ เห็นบ่ แต่ว่ามัน บ่แม่นว่าเฮาก็สิตั้งโต๊ะเล่นแต่โทรศัพท์อย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้อง
นี่ มาดูหม้อข้าว นี่มาดูหม้อข้าวค่ะพี่น้องเห็นบ่มาดูหม้อข้าวว่าสุกหรือยัง นะคะ